ทำไมเด็กๆรุ่นหลังอาจารย์รุ่นหลัง ถึงได้ไม่เข้าใจการพัฒนาประเทศ ดังนั้นถ้าวันนี้นอกจากการสนับสนุนสถาบันแล้วครับ การสนับสนุนลุงตู่อยู่ต่อครับ จะทำให้ประเทศนี้นะครับ ประเทศไทยสามารถยกระดับ
หน้าสถานทูตแล้วก็ชูป้ายอย่างที่บอกเนี่ยค่ะ
เราต้องการ
Stop Hybrid War
มาบอก I would like to talk to the world that we want to stay here to tell with the world that the U.S. government cannot use hybrid war in Thailand.
ของฝ่ายที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้มีการจาบจ้วงอีกต่อไปนั้นยังไม่ได้เริ่มขึ้น แต่เร็วๆนี้เราอาจจะรวมมวลชนเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นจำนวนมากทั่วประเทศทั่วทั้งแผ่นดิน โอเคค่ะ อะไรนะคะ
ประเทศชาติราชบัลลังก์นะครับอย่านิ่งเฉยนะครับแล้วก็ออกมาแบบสันติ ใช้ปัญญาใช้สติใช้กฎหมาย ครับขอฝากเท่านี้ครับผมทนายอ๋องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องทะเลาะกันไม่พอ อันนี้มาเอาลูกหลานทะเลาะกันอีก เอาเด็กมาทะเลาะกับผู้ใหญ่ ถูกต้อง ไล่มันไปไล่มันไป